สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือปี สองพันยี่สิบสาม การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากันนะคะ อิทธิพลของไพ่ใบใหญ่เข้ามาอยู่ใบแรกนะคะ ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโอกาสสิ่งใหม่ๆ เรื่องของการเดินทางต่างๆ หรือข่าวดีนะคะ หน้าที่จะเข้ามาสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ แต่ทีนี้มันยังมีอิทธิพลของไพ่เสียหายอยู่นะ ซึ่งคนที่เกิดวันอาทิตย์ก็ยังต้องระวังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์ ความใจร้อน การทะเลาะวิวาทนะคะ หรือปัญหาด้านสุขภาพต่างๆนะคะ ก็ยังต้องรอบคอบอยู่นะคะ แล้วก็ต้องควบคุมเรื่องของทิฐิอีโก้ด้วยนะคะ อย่าไปมีปัญหากับคนที่มีอำนาจเหนือกว่า ไม่งั้นจะมีเรื่องของศัตรูนะคะ หรือว่าคู่แข่งนะคะ หรือคู่อาฆาตนะ ซึ่งก็มีโอกาสจะเข้ามานะคะ สร้างปัญหาหรือสร้างความเดือดร้อนให้สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เช่นเดียวกันนะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ตำแหน่งนี้ถือว่าส่งผลดีนะ ไม่ว่าจะเป็นการร่วมงานกันนะ หรือการประสานงานกัน หรือแม้แต่การเป็นที่ปรึกษากันนะคะ ก็น่าที่จะยังเข้ามานะ ส่งเสริมดวงด้านการทำงานสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดเป็นผู้หญิงต้องระวังปัญหาหรือความไม่เข้าใจกัน โดยเฉพาะถ้ากำลังจะเริ่มลงทุนหรือทำงานร่วมกันนะคะ จะต้องรู้จักวางแผนนะคะ หรือพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมานะคะ หรือว่าอาจจะต้องเข้าไปนะคะ แสดงความรับผิดชอบด้วย ถ้ามีปัญหาอะไรอ่ะนะคะ เราก็ต้องไปแสดงความรับผิดชอบไปขอโทษนะคะ หรือเข้าไปขอโอกาส หรือถ้ามีปัญหาอะไรหรือว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมนะ ก็ควรที่จะเข้าไปชี้แจงนะคะ จะทำให้ตำแหน่งนี้ยังเป็นตำแหน่งที่ยังเกิดโอกาสอยู่นะคะในตำแหน่งนะคะของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้านะคะ ถือว่านะมีอิทธิพลของไพ่เสียหาย ก็บางคนก็มีการยกย้ายบ้านนะคะ หรือว่าการย้ายร้าน หรือการปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซมนะคะ อันนี้มองว่าไม่เสียหาย หรือถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังนะคะ โอนกรรมสิทธิ์อ่าโอนแบบกรรมสิทธิ์บ้านกรรมสิทธิ์ร้านแบบนี้นะคะ อันนี้ก็มองว่าเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ แต่ถ้าเดือนนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ เราก็ต้องไประวังการมีปากเสียงกับคนในครอบครัวนะคะ หรือกับคนข้างๆบ้านนะคะ รวมถึงนะคะในเรื่องนะคะ ของนะคะสุขภาพร่างกายของคนในครอบครัวอาจจะมีปัญหาก็ได้นะคะ แล้วคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ถ้านะคะกำลังวางแผนนะคะ ที่จะปรับปรุงต่อเติมนะคะ บ้านนะคะ ควรที่จะยื่นเรื่องขออนุญาตนะคะ หรือขอใบอนุญาตกับทางหน่วยงานก่อนนะคะ จะทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ต้องไปตรวจสอบด้วยตำแหน่งไหนมีรอยแตกรอยรั่วรอยร้าวให้ทำการแก้ไขซะนะ ถ้ามีเรื่องของการทำแก้ไขตรงส่วนนี้นะคะ จะทำให้คนในบ้านนะคะ มีเรื่องของโอกาสที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ และตำแหน่งของญาติพี่น้องต้องระวังนะคะ จะมีเรื่องของปัญหาหรือความไม่เข้าใจกัน โดยเฉพาะปัญหาเรื่องเล็กๆนะคะ หรือว่าในเรื่องของการสื่อสารกันนะคะ ที่ไม่เข้าใจกันนะอาจจะเกิดขึ้น แล้วก็เรื่องเอกสารสัญญาต่างๆในช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะต้องระวังให้มาก ในตำแหน่งของบริวารลูกน้องถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ หน้าที่จะเข้ามาส่งเสริมดวงด้านการเงินด้านธุรกิจ ตำแหน่งของลูกหรือหลานนะคะ น่าจะนำข่าวดีกับเรื่องของการเงินมาให้ค่ะ ตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานเดือนนี้ดีนะ เพื่อนร่วมงานจะเข้ามาให้การช่วยเหลือทุกเรื่อง ตำแหน่งของการช่วยเหลือนะคะ คืออาจจะมีคนที่อายุน้อยกว่านะ หรือว่าจะเป็นคนผิวขาวนะคะ เข้ามาให้การช่วยเหลือกัน คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ถือว่าเป็นเดือนที่ยังมีความรู้สึกที่ดีอยู่นะคะ แล้วก็ยังเป็นเดือนที่มีความมั่นใจมากๆไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็ยังเตือนคนที่เกิดวันอาทิตย์อยู่ในช่วงเดือนนี้ให้ระวังปัญหาความขัดแย้ง ความใจร้อนหรือปัญหาเรื่องทิฐิอีโก้นี่แหละนะคะ อาจจะเป็นตัวแปรสำคัญ ซึ่งอาจจะทำให้คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ สูญเสียโอกาสทุกด้านไปได้ ฉันให้ไปลดทิฐิลง แล้วก็อย่าอารมณ์ร้อนกับการใช้ชีวิตในช่วงนี้นะคะ การทำงานในช่วงนี้นะคะ ถือว่านะคะโอกาสหรือการเริ่มต้นงานใหม่เข้ามาอยู่ในช่วงต้นเดือนนะคะ ฉะนั้นถือว่าการทำงานต่างๆยังส่งผลในด้านดีมากๆ และไพ่การทำงานขึ้นสองใบ ถือว่างานยังเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเริ่มต้นนะ หรือการประสานงานกันเป็นคู่ เป็นหุ้นส่วน หรือว่ามีคู่หู มีที่ปรึกษาหรือผู้ใหญ่นะคะ ยังเข้ามานะคะ ให้การสนับสนุนกับเรื่องของการทำงานอยู่นะคะ แต่พอเข้าสู่กลางเดือนไปแล้วนะคะ ในเรื่องของการทำงานต่างๆ ยังต้องรอบคอบ เพราะจะมีปัญหาให้เราต้องแก้ไข ต้องใช้ความถูกต้องทำทุกอย่างตามข้อบังคับนะคะ หรือกฎเกณฑ์กับเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็ระวังปัญหากับผู้ใหญ่นะคะ มองว่ายังต้องแก้ไขอยู่ แล้วก็ในช่วงปลายเดือนเนี่ยมันจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะ หรือว่ายังมีปัญหาให้ต้องแก้ไขนะค่อนข้างมากเหมือนกันนะคะ แล้วก็เรื่องของการทะเลาะวิวาท หรือว่าปัญหาความขัดแย้งอาจจะเข้ามาด้วยนะ ฉันต้องรอบคอบให้มากที่สุด คือการเริ่มต้นงานใหม่ที่เข้ามาสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นงานใหม่ต้องอดทนนะ เพราะอาจจะถูกผู้ใหญ่กดดันบ้างนะคะ และเวลาเราโดนถูกกดดันเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าเราทนแรงกดดันไม่ได้นะ เพราะว่าไพ่แรงกดดันมันค่อนข้างมาก เราก็มีความรู้สึกที่อยากจะออกจากงานเลย ฉะนั้นความรู้สึกตรงส่วนนี้ต้องระวัง เพราะมันคือทิฐิเรื่องของอีโก้ ไม่ทำก็ได้ไง กดดันมากนักออกเลยนะ เราก็จะกลายเป็นคนว่างงาน เห็นไหมคะ ไพ่เขาเลยเตือนคนที่เพิ่งได้เริ่มต้นงานน่ะ หรือกำลังฝึกฝนอบรมงาน อย่าใช้ทิฐินะ กับเรื่องของการทำงาน บางคนก็บอกว่าเงินเดือนก็ไม่ได้เยอะอะไรนะคะ ทำไมเราต้องมาทนรับแรงกดดันขนาดนี้ด้วย ฉะนั้นนะคะ ต้องใจเย็นน่ะนะคะ มองว่ามันเป็นปัญหาระยะสั้นน่ะนะ ถ้าผ่านในเรื่องของปัญหานี้ไปได้นี่จะเติบโตเลยนะ ส่วนบางคนเนี่ยนะคะ อยู่ในช่วงที่เหมือนกับว่าทำงานประจำนี่แหละนะคะ แต่ว่าอาจจะมีปัญหานะกับเรื่องของการทำงานกับผู้ใหญ่ ซึ่งปัญหาตรงส่วนนี้มันอาจจะเป็นนะคะ ปัญหาที่นะคะทำให้นะคะถูกนะคะไปประเมินกับเรื่องของการทำงานด้วย คือบางคนเนี่ยปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยถูกปลดออกจากตำแหน่งเลยนะ ถูกลดตำแหน่งนะ หรือถูกสั่งยกย้าย หรือถ้าหนักหน่อยนะคะ ก็อาจจะถูกให้ออกจากงานไปเลย นั้นการทำงานหรือการเริ่มต้นงานจะเข้ามา แต่ปัญหายังต้องระวังอยู่ โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ รายได้มาจากงาน แล้วเดือนนี้ยังมีอิทธิพลของไพ่เจ็ดเหรียญปรากฏขึ้น ถือว่าการเงินยังส่งผลดีนะคะ เพียงแต่นะคะ เดือนนี้มีอิทธิพลของไพ่นะคะ เสียหายเข้ามานะคะ ซึ่งยังต้องรอบคอบเรื่องของการใช้จ่ายอยู่ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของตัวบ้านตัวร้านนะคะ หรือว่าตำแหน่งของผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ปัญหาความขัดแย้งด้านการเงินนะคะ อาจจะเข้ามาด้วยนะคะ โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนเนี่ยต้องควบคุมเรื่องของการเงินปัญหาความขัดแย้งด้านผลประโยชน์นะคะ อาจจะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนนี้ด้วยนะ ฉะนั้นการเงินอยากให้รอบคอบแล้วกัน ถ้าเราจะต่อเติมบ้านหรือต่อเติมร้านนะคะ ก็จะเย็นๆนะทำตามงบประมาณไปก่อนหรือวางแผนให้ดี รวมถึงนะคะต้องขออนุญาตในเรื่องของการต่อเติมให้ถูกตามกฎหมายด้วย จะได้มีปัญหานะคะ ถูกรื้อถอนทีหลังนะ ไม่งั้นน่ะมันจะมีปัญหาระยะยาวแล้วมันทำให้เราสูญเสียการเงินก้อนโตออกไปนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะ ก็นะคะ มีดวงนะที่จะมีคนเข้ามานะคะพัวพันในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะเป็นรักต่างวัยก็ได้ อายุอาจจะไล่เลี่ยกันนะคะ หรือว่าพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาติ ลักษณะความรักจะเป็นลักษณะที่เข้ามาไวนะ แล้วก็อาจจะมีคนเข้ามาขอเบอร์นะ ขอไลน์นะคะ หรือว่าเข้ามาขอพัฒนาในช่วงนี้นะคะ แต่ความรักนะคะยังต้องใช้เวลา เพราะว่านะมันยังมีอิทธิพลของไพ่เสียหายอยู่นะคะ ซึ่งนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆ คนโสดอย่าเพิ่งรีบร้อนละกัน เพราะมันเพิ่งเริ่มต้นนะคะ ต้องค่อยๆศึกษานะคะ นิสัยใจคอกันไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ก็มองว่าเป็นความรักนะคะที่อาจจะมีความคิดที่แตกต่างกันบ้างนะ แต่ก็เป็นคู่ที่ช่วยเหลือกันนะคะ ก็ถือว่ายังเป็นความรักที่เป็นคู่กันนะคะ หรือว่าเป็นคู่อุปถัมภ์ แต่เดือนนี้ยังต้องระวังการมีปากเสียงกัน หรือการทะเลาะวิวาทกันอย่างรุนแรงนะคะ เพราะอาจจะเป็นปัญหาเรื่องของการเงินเรื่องผลประโยชน์ด้วยนะคะ ซึ่งยังต้องปรับกันให้มากหน่อย ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องของปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของลำไส้นะ เรื่องของอุบัติเหตุ เรื่องของการผ่าตัดการเจ็บป่วยนะคะ อย่างกระทันหันนะคะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโครงสร้างกระดูกด้วย อาการปวดเหงือกปวดฟันนะคะ ปวดแขนปวดขาปวดหัวเข่านะ หรืออุบัติเหตุนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้นะเกิดมีเรื่องของอาการกระดูกหักก็ได้ หรือบางคนเนี่ยนะ ต้องระวังการตกจากที่สูงอ่ะนะคะ ไม่งั้นกระดูกหักขึ้นมาเนี่ยนะคะ จะทำให้นะปัญหานะตรงส่วนนี้ทำให้โครงสร้างกระดูกนะคะ มีอาการบาดเจ็บเรื้อรังนะคะ แล้วก็การทำงานของไตนะกระเพาะปัสสาวะอาจจะอักเสบนะคะ อันนี้ต้องดูแลตัวเองให้มากหน่อย แล้วก็ไม่ใช่แต่ปัญหาของคนที่เกิดวันอาทิตย์อย่างเดียวนะ ผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดด้วย ญาติพี่น้องนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาสุขภาพและคู่ครองคนรักด้วยนะ แล้วก็คนที่เกิดวันอาทิตย์อยากให้หาเวลาไปตรวจสุขภาพ ไปตรวจตาด้วยนะคะ แล้วก็หาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์ถือว่าเดือนนี้นะคะ มีอิทธิพลของไพ่รุนแรงก็ดวงตกเคราะห์นะ ฉันต้องหาเวลานะคะ ไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์อาจจะไปทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการบริจาคผ้าห่อศพโลงศพก็ได้ หรือว่าการทำบุญกับโรงพยาบาลต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละช่วงอายุเป็นอย่างไร คนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม ปี การทำงานยังต้องรอบคอบอยู่ เพราะเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่นะคะเพิ่งได้เริ่มต้นทำงานนะหรือว่าเป็นเรื่องของการทำงานที่ยังอยู่ในช่วงที่กำลังฝึกฝนอบรมงาน เป็นเรื่องของสัญญางานระยะสั้น หรือบางคนก็อยู่ในช่วงที่กำลังทำผลงานเพื่อที่จะทำให้มีเรื่องของสัญญางานเกิดขึ้นเนี่ยนะคะฉะนั้นทีนี้ยังต้องขยันกับเรื่องของการทำงานให้มาก แล้วก็ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นะคะ หรือต้องทำงานหรือว่าเอกสารให้ละเอียดนิดนึงส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ถือว่ายังเป็นเดือนที่รายได้ยังเข้ามาอยู่ เพราะเป็นคนขยันอยู่แล้ว แต่ว่าค่าใช้จ่ายจะค่อนข้างมาก โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโทรศัพท์มือถือนะคะ อาจจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซ่อมแซม หรือว่าค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้อาจจะเข้ามา ฉันยังต้องควบคุมเรื่องของการเงินบ้าง ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะ แต่ยังเป็นความรักที่เพิ่งคุยกัน ฉันยังต้องใช้เวลาให้มากขึ้นส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ความรักก็จะมีความระแวงสงสัยกัน หรือมีความคิดหรือมีปากเสียงกันนะคะ ฉะนั้นต้องไปปรับในเรื่องของความสัมพันธ์กันให้มาก คนที่เกิดนะคะ ในช่วงอายุ ยี่สิบสี่ ปี ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงาน มีโอกาสจะประสบความสำเร็จ การเงินรายได้ดีเลยนะคะ แล้วก็มีเรื่องของรายได้ที่อาจจะมีช่องทางกับเรื่องของกำไรหรือการเงินเข้ามาด้วย ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีเสน่ห์มาก จะมีคนเข้ามาพัวพันนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นความรักที่หวานชื่นค่ะ คนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ปีนะคะ เดือนนี้เด่นกับเรื่องของการทำงานนะคะ โอกาสหรือการเริ่มต้นงานใหม่ๆนะคะ น่าที่จะเกิดขึ้นโดยเฉพาะคนไหนที่ว่างงานให้ไปสมัครงานเลย หรือแม้แต่คนไหนที่ไปสอบบรรจุนะคะ หรือรอการถูกโปรโมทนะคะ หรือการถูกเรียกนะ เข้าไปทำงานก็จะมีเรื่องของข่าวดีนะคะส่วนเรื่องของการเงินรายได้มาจากงานนะคะ ส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะ อาจจะเป็นเดือนที่มีคนเข้ามาเริ่มต้นนะ แต่ความรักนะคะ ยังอยู่ในช่วงที่กำลังพูดคุยหรือพัฒนากัน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยา ยังมองว่าเป็นความรักที่เกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะคะ แต่อยากให้เติมความหวานกันให้มากๆหน่อยนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ปีนะ เจออิทธิพลของไพ่เสียหายเข้ามานะคะ เดือนนี้อาจจะมีปัญหากับเรื่องงานบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนเรื่องของการยกย้ายต่างๆนะคะ หรือว่าปัญหาอุปสรรคที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานอาจจะเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาไปได้รวมถึงนะคะ จะมีคนเข้ามาคลี่คลายปัญหาให้ในช่วงนี้นะคะ แต่ก็ยังเป็นเดือนที่เรายังต้องเหนื่อยหรือยังต้องรอบคอบกับเรื่องของการทำงาน ต้องทำงานให้ถูกต้องตามกฎหมายด้วย หรือตามกฎระเบียบนะคะของหน่วยงานต่างๆนะคะ จะทำให้นะคะเกิดโอกาสที่ดีถ้ามีปัญหามาก่อนแล้ว ถูกร้องเรียนหรือสอบในเรื่องของการถูกสอบความประพฤติต่างๆนะคะ ก็น่าที่จะมีคนเข้ามานะคะ ให้ข้อมูลสำคัญหรือทำให้ปัญหาต่างๆในช่วงนี้นะคะ สามารถนะคะได้รับความยุติธรรมแหละ หรือสามารถแก้ไขปัญหาไปได้นะคะส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ก็เป็นเดือนที่ยังมีค่าใช้จ่าย แล้วก็มีโอกาสที่จะมีการถูกหลอกถูกโกง การถูกปรับ นะคะ หรือการถูกแบบค่าใช้จ่ายที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายแหละ หรือเรื่องบ้านเรื่องร้านน่ะอาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้นะคะฉันยังต้องควบคุมเรื่องของการเงินให้มากหน่อยนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่ยังโสดอยู่เนี่ยมองว่านะคะยังไม่เด่นนะ แต่มีคนเข้ามานะคะ แต่ว่าเป็นความรักที่ยังไม่ชัดเจนนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักจะมีปัญหากันค่อนข้างมากนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่ต้องมานั่งพูดคุยหรือเคลียร์ปัญหาใจกัน แต่ถ้าอยู่กันไม่ได้แล้ว มันก็ยังเห็นอิทธิพลของไพ่การพูดคุยกันด้วยเหตุผลนะ เรื่องของการหย่าร้างอาจจะทำให้นะคะในเรื่องของนะคะปัญหาต่างๆที่มันเรื้อรังมาก่อนหน้านี้ได้รับผลสรุปนะคะ รวมถึงบางคนเนี่ยอาจจะเป็นเดือนที่มีการหย่าแก้เคล็ดก็ได้นะคะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะ ก็ต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของการผ่าตัดค่ะ ที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะคะ เดือนนี้ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงาน การประสานงานเป็นคู่นะคะ จะส่งผลดีหรือการมีที่ปรึกษานะคะ จะเกิดโอกาสหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าส่งออกนะคะ ก็จะส่งผลดีเช่นเดียวกัน การเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องค่ะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดถือว่ามีโอกาสที่จะมีคนดีๆเข้ามา ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ส่งเสริมดวงกันคนที่เกิดในช่วงอายุ สามสิบถึงสามสิบสาม ปี เดือนนี้ต้องระวัง จะมีปัญหากับเรื่องของการทำงาน จะมีคนเข้ามาขัดแข้งขัดขานะคะ หรือมีศัตรูนะคะ ทำให้เรื่องของงานหรือธุรกิจนะคะ ติดขัดไม่ราบรื่นนะคะ รวมถึงนะคะ ปัญหากับผู้ใหญ่หรือปัญหากับคนที่มีอำนาจเหนือกว่านะคะ อาจจะเข้ามานะคะ ทำให้เรื่องของการทำงานไม่ก้าวหน้า ฉะนั้นเดือนนี้ต้องระวังเรื่องปัญหาความขัดแย้ง หรือต้องลดทิฐิอีโก้ลง ต้องใช้หลักประนีประนอมเท่านั้นนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ เป็นเดือนที่จะมีความขัดแย้งด้านการเงินด้านผลประโยชน์ รวมถึงนะคะ อาจจะมีโอกาสที่จะถูกหลอกถูกโกง หรือมีปัญหาเรื่องของสัญญาค้ำประกันต่างๆด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหาหรือมีปากเสียงกัน อันนี้ต้องระวังด้วย สุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะคะ เรื่องของการอักเสบหรือปัญหาเรื้อรังนะคะ ต่างๆมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก ปีนะคะ เดือนนี้ยังเป็นเดือนแห่งความราบรื่นนะคะ อาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลง มีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้น หรือได้รับโอกาสที่ดีในช่วงนี้นะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ รายได้ยังเข้ามาเรื่อยๆนะคะ แต่อยากให้ควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายนิดนึง ส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสด พบรักต่างวัยนะ หรือพบรักอายุไล่เลี่ยกัน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่สดชื่นค่ะ อาจจะมีข่าวดีมีเรื่องของการเดินทางไปท่องเที่ยวหรือการตั้งครรภ์เกิดขึ้น คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า ปี ส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรี ถือว่าโดดเด่นหรือคุณสุภาพสตรีนะคะ จะเข้ามาสนับสนุนดวงกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจ เรื่องของรายได้การเงินก็ถือว่ายังมั่นคงมากๆ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบคู่อุปถัมภ์ค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีนะคะ แต่ให้ไประวังปัญหาความหึงหวงกันหรือปัญหาด้านการเงินบ้างคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สี่สิบ ปีนะคะ ถ้านะทำงานเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง ทำงานเป็นข้าราชการทหารตำรวจนะคะ หรือเป็นแพทย์เป็นพยาบาล ถือว่าเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องนะคะ หรือคนไหนที่เป็นช่างเป็นวิศวะก็ถือว่าใช่นะ แต่เดือนนี้นะคะถึงจะเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องแต่มันก็ยังเป็นปัญหากับเรื่องของการทำงานค่อนข้างมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทะเลาะวิวาทกันหรือปัญหาความขัดแย้งหรือการถูกสั่งถูกระงับต่างๆอาจจะเกิดขึ้นนะหรือว่าการทำหน้าที่เนี่ยต้องทำให้รอบคอบนะคะหรืออยากให้เกิดความผิดพลาดนะนะไม่งั้นอาจจะกระทบกับเรื่องงานได้เพราะมันก็จะเป็นอิทธิพลของไพ่การแบบปรับเปลี่ยนเรื่องของการยกย้ายต่างๆนะคะก็มีโอกาสที่จะเข้ามากระทบได้นะคะแต่คนไหนที่นะคะไม่ได้ประกอบอาชีพที่พูดมาเลยนะคะก็ต้องระวังปัญหากับเรื่องงานด้วยนะเพราะอาจจะถูกปลดนะหรือถูกสั่งยกย้ายนะคะหรือให้ออกจากงานประมาณนี้นะคะกลายเป็นคนว่างงานทันทีนะคะซึ่งต้องระวังกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจให้มากหน่อยส่วนเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายเยอะมากมีโอกาสถูกหลอกถูกโกงนะคะหรือถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังต่อเติมบ้านก็จะต่อเติมไม่เสร็จนะบานปลายค่าใช้จ่ายเยอะค่ะแล้วก็เรื่องสุขภาพร่างกายด้วยก็ทำให้เกิดค่าใช้จ่ายเยอะส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักนะคะก็จะมีปัญหากันอาอาจจะแยกกันอยู่หรือถึงขั้นหย่าร้างเลยสุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะ ปัญหาเรื่องของอุบัติเหตุหรือการผ่าตัดอาจจะเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ถือว่าคนที่เกิดในช่วงอายุ สี่สิบ ปีเนี่ยเป็นดวงตกเคราะห์ต้องหาเวลาไปตรวจสุขภาพอย่าประมาทกับการใช้ชีวิตแล้วก็ต้องหาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์ด้วยค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสาม ปีนะคะถ้าทำงานนะที่เกี่ยวข้องกับการเงินสินเชื่อหรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับการขายเหล็กโลหะอะไหล่ลงกลึงเป็นช่างเป็นสถาปนิกนะคะหรือว่าทำงานในหน่วยงานข้าราชการต่างๆนะคะถือว่านะคะเป็นในเรื่องของอาชีพแล้วก็คนเป็นแพทย์เป็นพยาบาลด้วยถือว่าเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องคนที่ทำงานด้านกฎหมายด้านคดีความก็ใช่นะคะแต่เดือนนี้มันก็ต้องระวังอ่ะในเรื่องของการทำงานหรือความประพฤติด้วยเพราะว่าอาจจะถูกแบบตรวจสอบความประพฤตินะคะหรือว่าความรับผิดชอบกับเรื่องของการทำงานต่างๆยังต้องทำให้ถูกต้องนะคะแล้วก็ต้องทำให้ถูกตามกฎระเบียบหรือจรรยาบรรณของวิชาชีพต่างๆด้วยนะคะอาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการเปลี่ยนงานย้ายงานหรือว่าการยกย้ายก็ได้นะฉันก็ถือว่าการปรับเปลี่ยนหรือการยกย้ายที่เกิดขึ้นนะคะยังทำให้ปัญหามันจะไม่มากนะรวมถึงถ้ามีปัญหาอะไรนะก็ควรที่จะเข้าไปชี้แจงยังมีคนเข้ามาให้ความยุติธรรมหรือเข้ามาให้การช่วยเหลืออยู่นะคะส่วนเรื่องของการเงินอยากให้รอบคอบนิดนึงเพราะว่าเป็นเดือนที่จะมีค่าใช้จ่ายเยอะนะคะแต่ก็ถ้ามีปัญหาการเงินอะไรอะนะคะหรือถูกหลอกถูกโกงอ่ะก็ต้องใช้ในเรื่องของกฎหมายนะคะเข้ามาเป็นตัวช่วยด้วยนะคะก็จะทำให้เรื่องของปัญหาไม่บานปลายนะคะส่วนในเรื่องของความรักนี่นะคะสำหรับคนโสดนะมองว่ามีคนเข้ามาคุยนะแต่ยังเป็นความรักที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะหรือบางคนก็ อาจจะเลิกกันมานานแล้วนะหรือหย่ากันมานานแล้วแต่เดือนนี้อาจจะแบบกลับมาคุยกันใหม่ก็ได้นะก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาดามใจหรือเข้ามานะทำให้ชีวิตนะคะมีเรื่องของโอกาสที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยนะถ้าเป็นเดือนที่มีการหย่าแก้เคล็ดอันนี้มองว่าไม่เสียหายแต่ถ้าไม่มีก็ต้องระวังในเรื่องของปัญหาความขัดแย้งกันต้องให้ได้รับอย่างเท่าเทียมสุขภาพร่างกายถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังจะเตรียมการผ่าตัดอันนี้มองว่าไม่เสียหายแต่ถ้าไม่มีนะคะควรที่จะไปตรวจสุขภาพนะคะแล้วก็หาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบหก ปีนะ ถือว่าการทำงานจะส่งผลดีนะคะ อาจจะมีที่ปรึกษามีหุ้นส่วนมีคู่หูนะ เรื่องของการประสานงานต่างๆก็เกิดโอกาส เรื่องของการเงินรายได้ก็ส่งผลดีนะคะ เรื่องของความรักนะ ถือว่าคนโสดมีดวงที่จะพบรักที่ดีค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ เป็นความรักที่เป็นที่ปรึกษากันนะคะ หรือช่วยเหลือกัน คนที่เกิดในช่วงอายุ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบเก้า ปีต้องระวังควบคุมเรื่องของอารมณ์ อารมณ์จะร้อนมากนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีเรื่องของปากเสียงได้ง่าย รวมถึงจะมีคนเข้ามานะคะ นำในเรื่องของความเดือดร้อนหรือเข้ามาพูดจาหยาบคาย หรือทำให้เกิดปัญหากับเรื่องของการทำงานนะคะ ในเรื่องของการทำงานต่างๆ หรือการติดต่อธุรกิจอย่าใช้ทิฐิอีโก้ให้ไปลดลง ถ้าไม่ลดในเรื่องของทิฐิลงจะทำให้สูญเสียโอกาสหลายอย่าง แล้วก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาความขัดแย้งกับผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่าด้วยนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้ส่งผลดีเลย ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ก็ค่าใช้จ่ายเยอะมาก แล้วก็ปัญหาความขัดแย้งด้านการเงิน ด้านผลประโยชน์ก็อาจจะเข้ามาด้วย แล้วก็ดวงชะตาเนี่ยควรจะหลีกเลี่ยงเรื่องของการค้ำประกันนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดไม่เด่น ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ก็จะมีปัญหาปากเสียงกัน ก็ไม่พ้นเรื่องเงินนะ ฉะนั้นต้องไประวังด้วย สุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะคะ ร่างกายจะมีเรื่องของการอักเสบ หรือว่ามีปัญหาการเจ็บป่วยเรื้อรังนะ แล้วก็เรื่องของการทำงานของไตนะ หรือกระเพาะปัสสาวะนะคะ ยังต้องระวังการอักเสบด้วยค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ห้าสิบถึงห้าสิบสอง ปีนะ ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องของการทำงาน มีความราบรื่นนะคะ โดยเฉพาะลูกหลานหรือบริวาร อาจจะนำในเรื่องของข่าวดีมาให้นะคะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ยังเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ เป็นเดือนแห่งความสุขค่ะ แล้วลูกเนี่ยอาจจะนำในเรื่องของข่าวดี หรือพาไปท่องเที่ยวด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ห้าสิบสามถึงห้าสิบหก ปี ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงาน โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะคะ จะเข้ามานะอุปถัมภ์ดวงกับเรื่องงานนะคะ หรือว่างานก็ยังมีความมั่นคงนะ ส่วนเรื่องของการเงินก็รายได้นะ ก็ถือว่ายังส่งผลดีค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆ แล้วก็เป็นคู่อุปถัมภ์นะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ห้าสิบเจ็ดถึงหกสิบ ปีต้องระวัง จะมีปัญหากับเรื่องของการทำงาน ถูกสั่งปลดนะ หรือถูกสั่งยกย้ายกระทันหันนะคะ หรือว่าการทำงานนะคะ ติดขัดไม่ราบรื่นเลยนะ ธุรกิจการงานไม่ก้าวหน้า แล้วก็ปัญหาความขัดแย้งนะคะ กับเรื่องของการทำงานต่างๆ ค่อนข้างเยอะนะคะ มันเป็นอิทธิพลของไพ่การล้มละลายด้วยนะคะ ฉะนั้นการทำงานยังต้องรอบคอบให้มากที่สุด ลดปัญหาความขัดแย้งลง การเงินนะคะ ค่าใช้จ่ายเยอะมาก ต้องควบคุมเรื่องของการใช้จ่ายในช่วงนี้นะคะเรื่องของความรักจะมีปากเสียงกันนะ อาจจะแยกกันอยู่หรือถึงขั้นหย่าร้างเลยนะคะ สุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะคะ อาจจะเข้าโรงพยาบาลบ่อย หรือว่ามีการเจ็บป่วยทั้งเดือน หรืออาจจะมีการผ่าตัดเกิดขึ้น ซึ่งสืบเนื่องมาจากอุบัติเหตุนะคะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงอายุ หกสิบ เอ็ดถึงหกสิบสาม ปีนะคะ ถือว่าส่งผลดีเดือนนี้จะได้เจอเพื่อนเก่า หรือคนที่เราคุ้นเคยนะคะ อาจจะกลับเข้ามานำข่าวดี หรือกลับเข้ามาให้การช่วยเหลือกัน รวมถึงเป็นเดือนนะคะ ที่จะมีเรื่องของการเดินทางกลับไปถิ่นฐานบ้านเกิด หรือกลับไปรวมกลุ่มรวมญาตินะคะ ซึ่งทำให้เป็นเดือนแห่งความสุข การเงินนะคะ รายได้ยังส่งผลในด้านดีค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ เป็นเดือนแห่งความสดใสนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ หกสิบสี่ถึงหกสิบหก ปีนะคะ ถือว่าเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำค่อนข้างสูงเลย มีความแข็งแกร่งนะคะ มีโอกาสที่จะเติบโตกับเรื่องของการทำงาน โดยเฉพาะคนที่ทำงานข้าราชการนะคะ หรือคนที่ทำงานในหน่วยงานต่างๆ หรือแม้แต่คนที่ทำงานกับคนต่างถิ่นต่างชาติ คนที่ทำงานนะคะ เป็นแพทย์ด้วย หรือทำงานด้านกฎหมาย ถือว่าส่งผลดีนะคะ การเงินรายได้ยังเกิดโอกาสนะคะ แล้วก็ยังมีรายได้การเงินที่ดีมากๆ แต่อยากจะให้ควบคุมเรื่องค่าใช้จ่ายบ้าง เพราะว่าคนที่เกิดในช่วงนี้นะคะ เป็นคนที่หาเงินได้เยอะนะ แต่ว่าเป็นคนที่แบบ มีภาระมาก คือเวลาไปไหนเนี่ยเราจะเป็นคนที่ต้องจ่ายเงินน่ะ เพราะเราเป็นแบบหัวหน้าเขานะ เป็นคนเลี้ยงอ่ะนะ ฉันอยากให้ควบคุมเรื่องของการเงินนิดนึงนะคะ แล้วก็วันนี้อาจจะมีการแบบไปตรวจสุขภาพร่างกายบ้าง แต่ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดประโยชน์ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ ก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ เป็นคู่อุปถัมภ์กันนะ แต่นิสัยเหมือนกันมากนะ คือ ไม่ค่อยหวานกันเลยอะนะคะ แล้วก็มีความเป็นผู้นำนะคะ ค่อนข้างแบบเยอะทั้งคู่เลยนะ ฉะนั้นในเรื่องของความคิด เรื่องของการใช้ชีวิตร่วมกันมักมีความกระทบกระทั่งกันได้ตลอดเวลานะ ฉะนั้นอยากให้ระวังเรื่องของปัญหากันตรงส่วนนี้ละกัน แล้วก็ให้หาเวลาเติมความหวานให้กันด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ หกสิบเจ็ดถึงหกสิบเก้า ปี ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงาน โดยเฉพาะการทำงานหรือการประสานงานกันนะนะคะ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นแล้วก็การพูดคุยติดต่อเนี่ยนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะราบรื่นด้วย การเงินรายได้ดีเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ถือว่าอาจจะมีเรื่องของการทำธุรกิจร่วมกันนะคะ ถือว่ายังเป็นคู่ที่ดีนะ ยังเป็นเดือนแห่งความสุขนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสอง ปี เดือนนี้อาจจะมีเรื่องของการเดินทางไปทำบุญนะคะ หรือว่ามีเรื่องของการเดินทางนะคะ ไปถือศีลก็ได้นะ หรือว่ามีเรื่องของการสร้างกุศลในช่วงนี้ หรือบางคนนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่ถูกเชิญนะคะ ไปเป็นวิทยากรไปให้ความรู้ต่างๆ ในช่วงนี้ด้วย คือไปบรรยายธรรมอะนะ ฉะนั้นก็ถือว่านะคะเป็นเดือนที่ดีนะ แล้วก็มันเห็นที่ผลของไพ่การเดินทางไงนะ การเดินทางติดต่อพูดคุยการบรรยายความรู้นะคะ หรือการให้แบบในเรื่องของนะคะธรรมะต่างๆอาจจะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ การเงินก็ถือว่ารายได้ยังเกิดสภาพคล่องอยู่นะคะ ก็ถือว่าการเงินไม่น่าจะติดขัดหรอกนะคะ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นคู่ที่อยู่กันจนแก่จนเฒ่าอะนะคะ ก็ถือว่ายังเป็นความสัมพันธ์ที่ช่วยเหลือกันนะก็อยากให้พากันไปทำบุญบ้างนะคะ หรือว่าพยายามนะคะมีเรื่องของการแบบทำกิจกรรมร่วมกันบ้าง หรือกิจกรรมในครอบครัวนะ ไปทำบุญไปสร้างกุศลร่วมกันนะ ความรักนะคะ หรือความสามัคคีในครอบครัวก็ถือว่ายังส่งผลดีอยู่นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ เจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบหก ปี ถือว่าเดือนนี้นะคะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ แต่ถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังลงทุนธุรกิจเพิ่มหรือว่ากำลังทำการประมูลนะคะ ก็อยากให้ตรวจสอบเรื่องของเงื่อนไขสัญญานิดนึงละกัน แล้วก็สุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะ ให้ระมัดระวังอาการอักเสบภายในนะหรือว่าการติดเชื้อหวัดต่างๆนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ เจ็ดสิบเจ็ดถึงแปดสิบ ปี ถือว่าเป็นเดือนแห่งความราบรื่นเลยนะคะ จะมีข่าวดีทุกเรื่องนะ ทั้งเรื่องของการเงินด้วยนะคะ เรื่องธุรกิจด้วย หรือว่าคุณสุภาพสตรีนะ จะเข้ามานำโชคนะ หรือนำข่าวดีให้กับเรื่องของการเงินค่ะ แล้วก็อาจจะมีข่าวดีข่าวทางไกล หรือมีคนมาเยือนในช่วงนี้ด้วยนะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ